เวลาไปไหนหนูก็มักขับรถคนเดียว โดยเฉพาะเส้นพระรามสอง แล้วก็มักสวดมนต์ไปเรื่อยๆ ตามแผ่ไปตามจุดตามแยกตามที่ที่เกิดอุบัติเหตุเยอะๆ ก็เลยอยากถามหลวงตาว่า คือหนูคนเดียวหนูจะรับไหวไหม เพราะหนูเพิ่งเริ่มหัดสวดได้แค่หนึ่งปียังไม่เก่ง
ไม่เห็นยากเลย
เวลาแผ่เขาจะได้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นยากเลย หลวงปู่พร้อมบริวารหลวงปู่นะคะ พร้อมเทพพรหมทั้งหลายที่มาสวดกับหนูทั้งวันนี้แหละ ไปด้วยกัน
ครับ
วิญญาณนะ พวกจาตุมพวกนาคครุฑยักษ์หรือ บริวารท่านเนี่ย เขาไม่ได้ไปกับเราหรอก เขาอยู่วิมานเขาก็เห็นแล้วเราอะ เขาไม่เห็นได้ยังไงเขาเป็นวิญญาณ เป็นนามธรรมเป็นผี เข้าใจไหมตุ๊ ต้องบอกเขาเดี๋ยวเขาดูเอง เราสวดที่ไหนเขาก็น้อมมาสวดกับเราไง เขาอยู่พรหมเขายังน้อมลงมาได้เลย เพราะเขาเห็นอยู่แล้วไง เหมือนเราเนี่ยเวลานึกไปไหนเคยไปมันก็ถึงอยู่แล้วไง พอเข้าใจในโลกวิญญาณเราจะร้องร้องอ๋อเลยไม่ใช่ว่า <laughs> ผีมาตามหนูไหมเนี่ยโอ้โหเขาจะไปตามทำไม ถ้าไม่ซีจริงๆเขาไม่ตามหรอก ใช่ไหมล่ะเขาก็อยู่วิมานเขาแหละ แต่เวลาเราสวดเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็น้อมไง เขาเห็นเนี่ยก็เห็นหมดแหละ โลกทั้งสามเนี่ยยี่ไปไหน
ครับ <laughs> ขายที่ดินเนี่ยหลวงตา แล้วก็ตกลงวางมัดจำเรียบร้อย เราก็เลยทำทางเข้าแล้ว แต่ปรากฏว่ากลับมายกเลิก เราก็เลยสวดมนต์ถามหลวงปู่ แล้วได้ยินหลวงปู่บอกว่าขายไม่ได้ คำถามคืออยากรู้ว่าเพราะว่าอะไร
เอาก็ได้มัดจำไปแล้วเนี่ย ก็ขายแล้วนั่นนะ
อ๋อ ครับ เวลาทำอะไรเนี่ยหลวงตามักจะมีอุปสรรคติดขัดไม่ค่อยราบรื่นเนี่ย มันเราแก้แบบไหนได้บ้างเนี่ย
มีสายใยกับหลวงปู่มีสายใยจักรพรรดิบ่อยๆเพราะว่าสายใยกรรมเราในอดีต
ครับ
มันเป็นตัวปิดกั้น
อืม
เวลาใครทำอะไรก็ไป ไปขัดไปอะไรเขาอะสมัย อดีตอะ
ครับ
ภพชาติอดีตอะ
อืม
อดีตมันแก้ไขไม่ได้หรอก แต่ ถ้าแก้ไขปัจจุบันมันจะย้อนอดีตแล้วมันไปอนาคต
ครับ
ท่านได้ดูรูปลักษณ์สมัยที่สวดอะ เองสมัยที่สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆนะ รูปลักษณ์ท่านนั่นแหละท่านเองดูเนี่ย รูปลักษณ์ข้าในอดีต มันย้อนไปตามรูปลักษณ์ท่านในอดีต แล้วมันไปอนาคตปัจจุบันเนี่ยมันย้อนอดีตถ้าเรามีเคยสร้างวัดสร้างอะไรไว้สร้างเจดีย์รูปไว้เนี่ยมันจะย้อนอดีต แล้วมันก็ไปอนาคต ยิ่งรูปลักษณ์ที่ท่านที่เป็นฆราวาส ไม่ใช่พระเนี่ยนะ ในอดีตมันก็เข้าไป แล้วก็ท่านอธิษฐานอดีตเนี่ย อธิษฐานปัจจุบันเนี่ยย้อนอดีต
ครับ
<laughs> จะเข้าใจยากนะ
อืม
มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์เรา การ การบันทึกธุรกิจบุญเนี่ย ถ้าเกิดทำตายเกิดทำตายเนี่ย มันจะไล่ไปเรื่อยๆเจ็ดชาติเป็นหลักเจ็ดแปดชาติเป็นหลัก มันจะศูนย์ ข้างหลังมันจะค่อยศูนย์ไปข้างหน้ามันก็ต่อต่อไปเรื่อยๆไง
ครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สองพันกว่าปี สองพันกว่าปีเราเรียนว่าตายเกิดเกิดทำตายนี่ได้อีกหลายภพชาติ มันก็จะจะสร้างสาธารณประโยชน์ไว้แต่ละภพแต่ละชาติใช่ไหม พอนานเข้ามันก็เสื่อมไปทีนี้ชาติปัจจุบันไปเรื่อยมันก็ทำไปเรื่อยมันก็ไปเรื่อยๆไง
ครับ
บุญมันก็เข้าตลอดอะ
อื
เพราะ
ม
ไม่ได้เกิดมาเสวยบุญเข้าใจไหม อย่างคนธรรมดาเนี่ยพอตายปั๊บเป็นเทวดากูก็ไม่ลงมาแล้วไง บุญก็สวยเป็นเทวดามันก็จะหมดแล้ว แต่โพธิสัตว์ไม่ใช่นะ ท่านเก็บอย่างเดียวนะ ตายแล้วเกิดเลยอ่ะของเก่ายังอยู่อย่างเก่าไม่ได้ไปเสวยเลย ทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายอย่างเงี้ย แต่ว่าบารมีข้าถึงเต็มแผ่นดินไง
ครับ
ในพระพุทธเจ้าสี่องค์เนี่ยเกิดตามอายุไข
อืม
ลองคิดดูเลยอย่างเราเนี่ย เสวยบุญชัดๆเลยบางคนเกิดมา เกิดมารวยตั้งแต่เกิด ไม่ค่อยทำบุญบางคน ติดรูปรสกลิ่นเสียงหมดนะ แต่โพธิสัตว์ไม่ใช่นะ โพธิไม่ใช่ ท่านทิ้งไว้อย่างเดียวเอาไว้รวมชาติเดียว
อืมครับ อ่าเขาถามว่า หนูเห็นบางคนทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จมีแต่คนมาคอยช่วยเหลือเลยอยากรู้ว่าเขาทำกรรมลักษณะใดมาเนี่ย
อ้าวเขาก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญหมันให้ทานไปเนี่ยอย่างที่เราทำเนี่ย
ครับ
ข้างหน้ามันก็ไปเรื่อยๆนะ เพราะปัจจุบันมันคืออนาคต
อืม
ปัจจุบันมาจากอดีต การกระทำปัจจุบันคืออนาคตคือคือการเวียนว่ายตายเกิดวัฏจักรวัฏวนนะนะ
ครับ
มันเป็นของใครอะตู้ว่าไหม
โอ้
ไม่ใช่นะ ตำแหน่งในโลกวิญญาณหรือตำแหน่งในโลกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ของใคร เราเนี่ย
อืม ครับ
อย่าไปตื่นเต้น
<chuckles> อ่าสมมติว่านะฮะหลวงตาเราต้องอยู่กับคนที่เหมือนว่าเราไม่ค่อยโอเคในสถานที่ทำงานเดียวกันเนี่ยฮะ
ไม่ยากหรอก
คือแค่เห็นหน้ามันก็ขึ้นมันก็จะไม่ดีแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ยากหรอกนะ
ครับ
ลาออกมากินนอนสวดมนต์นะ
<laughs> ลาออกชิงลาออกก่อนนะ
อยู่ทำไมล่ะใช่ไหม
อ๋อ
อารมณ์ไม่ดีท่านบอกว่าเองอยู่ที่ไหนนะ สภาพสังคมไม่ดีนะทำให้อารมณ์เองไม่ดีนะ มันจะเกิดความเคยชินนะอนาคตมันแก้ยากโคตรๆเลยท่านบอก
ครับ
เพราะมัน บันทึกทุกวันทุกครั้งที่เห็นนะ อารมณ์ขุ่นอารมณ์หงุดหงิดทุกครั้งนะลองคิดดูใช้เวลาปีสองปีหรือสิบปีนะ ระยะเวลามันนานไหมล่ะ จะมาสวดมนต์ให้มันอยู่นะโอ้โหหนีเหอะฉันบอก
อืม
โลกเนี่ยมันไม่ใช่แคบๆประเทศไทยไม่ใช่แคบเองไปอยู่ไหนก็ได้
ครับ
มนุษย์ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย <laughs> มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องห่มยารักษาโรคปัจจัยสี่ก็จบแล้ว แต่ทุกวันมันมีปัจจัยห้าปัจจัยหกไป มันก็เลยเป็นหนี้กันไปแถวนะ
ครับ
<laughs>
นี่ก็มาจากตัวเราเองใช่ไหมฮะ
ถูก ตัวเราเองชัดๆคืออยากเหมือนเหมือนเขาอะประมาณนี้แหละ
แล้วก็ทุกข์เอง ครับ อืม
ไม่มีประมาณไม่เข้าใจเรื่องประมาณ
ครับ
ไม่ดูอนาคตไม่มองไกลๆพวกนี้ล้มเหลวในชีวิตฮะ
อืม ครับ
แล้วไปทุกข์แล้วไปโทษไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษตัวเองนะโทษสิ่งแวดล้อมมานะ
อ๋อ
ที่ด่าๆกันทุกวันนะโทษคนอื่นทั้งนั้นนะ
ครับ
เห็นอยู่เนี่ยไม่เห็นนะ
อืม โทษแม้กระทั่งบทสวดมนต์นะฮะ
ถูก <laughs> โทษไปหมดแล้ว สวดสองสามวันจะให้ได้เลย
อืม
พอไม่ได้กูก็ไม่สวดแล้วประมาณเนี้ยมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ คนเราชอบลืมดูตัวเองนะครับหลวงตา
เขาเรียกว่าทางเหนือเขาเรียกว่า ลืมคิงเขาว่าลืมคิง <laughs> ลืมตัวตัวเองนั่นแหละลืมคิงอะ
อืม อ่าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับเวลาเราไปไหนเราก็ทำบุญหรือทำบุญที่ไหนเนี่ยเราก็จะพารูปท่านไปด้วยติดตัวคือแผ่ให้ท่านด้วยทุกครั้งนะ
โอ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องนำรูปไปด้วยหรอก นึกถึงเขาก็มาแล้ว
ครับ อืม เพียงแค่นึกเนี่ยเวลาทำอะไร
มายังไงก็มา
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณแม่ได้บุญจากที่เราแผ่ให้
ถ้าเขาอยู่เขา เขาอยู่ในภพภูมิที่มาได้เขาก็มา
ครับ
ยกเว้นเขาอยู่ข้างล่าง ยกเว้นไปเกิดแล้ว ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมอะไรพวกนี้ยังไงก็มา
ครับ แต่ถ้าหากว่าเรายังฝันถึงคุณแม่อยู่นั่นแสดงว่า
เขาก็อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละ
ครับ
ถ้ายังฝันอยู่ไง
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่นะใช่ไหม
ครับ
ถ้าฝันก็คือเขาติดต่อมานั่นน่ะ
ถ้าเราอยากติดต่อเขาไปเราต้องทำยังไงฮะเราเนี่ย
ก็บอกเขาดิเข้าฝันนะวันเนี้ยอย่าลืมตัวเลขด้วยนะฝันก็
อ๋อ
อ้าวถูกแล้ว นึกถึงนางตะเคียนนึกถึงอะไรก็ได้ นึกถึงเข้าฝันหน่อย
ครับ
มีโชคหรือเปล่าอะไรพวกนี้ นึกถึงเขาก็ ถึงนะไม่ใช่ไม่ถึงนะ
อืม
หลวงตาเคยนึกกราบพระหลายองค์นะเฮ้ย โธ่ เสียใจแท้ๆ เคยกราบพระหลายองค์นึกถึงกราบท่านบ่อยๆนะ เวลาไปหาท่านท่านยังทักเลย ไม่มาทำไมก็กราบกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อืม
ทุกอย่างมันสำเร็จที่จิตนะ
ครับ
ไม่มีอะไรตุเย็นๆ
<laughs> โชคลาภเกิดจากอะไรครับหลวงตา
เกิดจากทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะไปเที่ยวหน่อยเจอพระเดินมาถวายไป เจอ เขาทำโน่นทำนี่สาธารณประโยชน์
อืม
เจอโรงพยาบาลกำลัง อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ก็ทานนะ
โอ้
ทานไม่ได้ตั้งใจ
ครับ แล้วทำไมบางคนถึงได้โชคก้อนใหญ่แต่โชคของหนูเนี่ยก้อนเล็กห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้
จะขยายก้อนใหญ่ทีไรไม่เคยได้เลยนะฮะ
โอ้เวลาเวลาถวายถวายถวายเอาดีไหมเอา ขยักไปขยักมา
อ๋อ
จะเอาแบงค์พันก็เสียดาย
อ๋อ
เอาแบงค์ยี่สิบกันแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ทีนี้ไม่ได้นะหมดกระเป๋านะ <laughs> ไม่ได้อีกนะ อ๋อทุกอย่างมีที่มาฮะ อ่าตอนนี้ฝึกหลับตาครับหลวงตา ถึงจะจำหน้าหลวงปู่ไม่ได้อะไรนะ
ถ้าฝึกไปนานๆหลับตาเนี่ย ถ้ามันสัมผัสได้จริงๆในอนาคตเขาก็ต้องลืมตาอีก
อ๋อครับ
เพราะลืมตาเนี่ยมันจะมีภาพซ้อนไง พอคนถามอะไรก็หลับตาเนี่ย มีท่าไง
อืม
แต่ถ้าลืมตาเนี่ยเขาถามปั๊บภาพมันขึ้นปุ๊บเลย
ครับ การฝึกมองภาพหลวงปู่ที่ถูกต้องนี่มองยังไงฮะ
มองสบายๆมองสบายมองสบายๆนะ
ครับ
มองเฉยๆอ่ะ อย่าไปเพ่งมองแบบไม่อยากมองอะไรประมาณนั้น มองมองนะ
เมินเมินมองมอง
แล้วก็สวดไปมองไปหลับตาไปภาพหายไปก็มองใหม่อะไรประมาณนี้
ครับ
สลับ ไม่ใช่ไปเพ่งนะไม่ใช่
โอ้
คือเราต้องการให้ภาพท่านนะ เข้าไปที่ใจ
ครับ
ดวงตาเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของดวงใจใช่ไหมล่ะเออเรามองบ่อยๆมองบ่อยๆมองบ่อยๆ
อืม
สวดไปด้วยหลับตาลืมตาหลับตาลืมตา ภาพท่านก็จะเข้าไปที่ใจเรา
ครับ
พอภาพมันหายไปเราก็ลืมใหม่
โอ้
ค่อยๆทำ
สลับกันไป
อย่าไปใกล้
ครับ
ก็อย่าไปไกลเอาพอดี
โอ้บางคนจ่ออย่างนี้นะฮะ
โอ้ยไม่ได้ เอาพอดีพอดี
อ๋อ แล้วก็บอกหนูมองหลวงปู่หลวงปู่ไม่เคยยิ้มให้หนูเลยหนูก็เลยไปปริ้นภาพหลวงปู่ยิ้มมามอง
น้องพ่อนี่ จับยากนะ คนที่ฝึกพร้อมหลวงตาเนี่ยนะ
<laughs> จำไม่ค่อยได้ฮะ ครับ
บางคนอะอาทิตย์หนึ่งอะ บางคนอะสองปี คนที่ไกลที่สุดยาวที่สุดคือแปดปี กว่าจะปรับจับภาพท่านได้นะไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะทุกคนมาด้วยกรรมทั้งดีและไม่ดี แล้วปัจจุบันไม่เอาไม่เอาจริงด้วย มันค่อนข้างจะยากนะ ฝึกกรรมฐานเนี่ย ฝึกพุทธศาสตร์เนี่ย มันต้องหัวสมองโล่งๆนะ มันไม่เหมือนกับฝึกมันเรียนไม่เหมือนกับเรียนทางโลกเรียนโลกมันต้องอ่านมันต้องจำใช่ไหมล่ะ เรียนพุทธศาสตร์ไม่ต้องจำอะไร จำพระให้ได้ก็พอ จำบทสวดให้ได้ก็พอคำภาวนาให้ได้ก็พอ
อืมครับ เห็นภาพถ้ำเมืองนะครั้งแรกใน YouTube นะครับมีความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยทั้งๆที่ไม่เคยไปเนี่ย
ลองไปดิเราจะคุ้นเคยหนักกว่าเก่าอีกอะ
อืม
บางคน เคยในฝันนะ
ครับ
หลายคนนะ เคยฝันมาที่ถ้ำหลายคนพอไปถึงโอ้เหมือนในฝันเลย
ครับ อืม มันฝันไปก่อนล่วงหน้าได้ยังไงครับหลวงตา
มันเป็นอนาคตนะ มันเป็นคลื่นที่ดึงไป ความผูกพัน
ครับ
สายใยแห่งกรรม มันเป็นสายใย ปกติเรา เราอยากรู้ไหมเรามีสายใยกับที่ไหนมั่งไม่ยากหรอก
อืมทำยังไงฮะ
ก่อนนอนกัน นึกนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อนี่แหละ บอก หนูมีสายใยกับอะไรบ้างในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ขอให้มา
ขอให้ไปเห็นนะไปด้วยความฝันนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็นอนสวดมนต์ไป
อืม
ไม่ต้องอธิษฐานทุกวันนะ
ครับ
ไม่ใช่อธิษฐานวันนี้ไม่เจอพรุ่งนี้กูก็ไม่อธิษฐานแล้ว มันไม่ใช่นะ
อ๋องอนน้อยใจไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ใช่ มันต้องทำบ่อยๆไง
ครับอืม
บ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆเดี๋ยวท่านรำคาญเดี๋ยวจะพาไป
สิ่งที่เราฝันถึงคือสิ่งนั้นมีสายใยกับเราเนี่ย
ถูกนะ
โอ้ แล้วการที่คนไม่เคยรู้จักหลวงตาและหลวงตาไปเข้าฝันเขาเนี่ยฮะ
เฮ้ยรู้จัก ไม่รู้จักมันจะฝันได้ยังไงทุ
อืม
มันทำไปลืมชาติเนี้ย
อ๋ออ๋อ
โน่นชาติก่อนๆโน่น
ชาติก่อน
ใช่ แล้วมันจะไปฝันทำไมไม่เคยเห็น ไม่เห็นตัวคน มีอยู่คนหนึ่งที่
จะฆ่าตัวตาย
ที่กำแพงเพชรอะ
ครับ
ไปเจอตกใจเลยมันตกใจเลย เห็นหลวงตาแล้วตกใจจริงๆน้ำตาไหลเลยอ่ะ โอ้เนี่ยฝันหนูฝันเห็นหลวงตามาเมื่อห้าปีที่แล้ว หนูกำลังจะฆ่าตัวตายเลย
<laughs> ครับ
ก็ฝันเลยไม่ฆ่า
โอ้
ฝันสวดจักรพรรดิบอกเขาสวดจักรพรรดิด้วยนะ เออในฝันน่ะ
อืม ครับ
เขาก็สวดสวดจริงๆเขาก็เลยรอด
บอกชื่อด้วย
บอกชื่อด้วยว่า ชื่อม้านะบอก
<laughs>
ตอนนี้เลยติดม้าเลย
อาการติดม้าเลิกยากนะฮะ
ไปรักษาถ้ำกระบอกเขาก็ไม่รับแล้วตอนนี้
ต้องไปรักษาถ้ำเมืองนะนะฮะ อืมครับ อ่า ทำไมเห็นหลวงตาหลวงตาอารมณ์ดีตลอดเลยฮะหนูอยากอารมณ์ดีแบบหลวงตาบ้างเนี่ยชีวิตหนูมีแต่ความเครียดเนี่ยหลวงตา
โอ้โหรีบหนี ที่ไหนมันเครียดกันที่รีบหนีมา
ที่บ้านเนี่ย
โอ้รีบหนีใหญ่เลย บังสกุลเลย สละไปเลยสละบ้านสละญาติ
โอ้ ครับ อืม สละบังสกุลนี่เรา เราทำได้เลยกับหรือทำกับอะไรได้บ้างครับหลวงตา
ทุกหมดแหละถอดรองเท้ายังสละเลย ยิ่งเป็นงานใหญ่ๆเนี่ย ถอดปั๊บสละเลยนะ พอออกมาเอ้ยรองเท้ากูไปไหนเนี่ยเราจะโวยวายแล้วล่ะ <laughs> ถ้าสละบ่อยๆนะ เวลาจะ ใส่ก็บังสกุล บังสกุลรองเท้าที่สามเมตรก็ใส่เวลาถอดก็สละรองเท้าที่สามเมตรก็ไปเลยนะ
ครับ
เวลารองเท้าหายมันก็มันก็เฉยๆแล้ว ใช้เวลาระยะหนึ่งมันจะเฉยๆ
โอ้
ค่อยๆเฉยๆไป เจอหน้าผัวก็อิมังบังสกุลผัวที่สามิอะไรเนี่ย
ครับ
บังสกุลบ้านบังสกุลรถ <laughs> เวลาไปก็สละ
โอ้
มันเป็นการฝึกไม่ให้จิตมันติด เพราะพวกนี้มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ เราเวลาเราตายท่านบอกเวลาเองตายเองก็มีแต่ตัวเองอะ เสื้อผ้าเองเขาก็ถอดบางที
ครับ
แต่เองตายอยู่ในสภาพนั้นคืออยู่เองสมบัติเองมีแค่นั้นแหละ
อืม
แต่เขาก็จะเอาไปเผา
อืม
<laughs> มันเป็นการไม่ยึดติดทุก
ไม่ยึดติด
ตามความเป็นจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่า ผมไม่ยึดติดไม่จริงลองโดนเลยเดี๋ยว ถ้าไม่ฝึกจริงๆอะ
อ๋อ ปากบอกไม่ยึดติดนะฮะ
โอ้โหยิ่งติดใหญ่แล้ว
ซื้อรองเท้ามาใหม่ คนเดินเหยียบปุ๊บเป็นรอยโมโหเลยนะฮะ
ใช่ ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเราฝึกประจำสละบางสกุลเนี่ยนั่นไม่ยึดจิตจริง
อืม ครับ
ๆใช้เวลาหน่อย
มันสามารถไม่ยึดติดกับสิ่งใดบนโลกนี้ได้เลยอะ
ได้เลยตุ
พ่อแม่ลูก
ไม่เลยฮะ
ของรักสิ่งรักสิ่งที่หวง
เพราะมันจะรู้ รู้ตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
ไม่มีใคร ไม่มีใครไม่ใช่ของใครแม้แต่ร่างกายเราก็ก็ไม่ใช่ ของเราจริงๆคือจิตเรามันต้องฝึกจิตเนี่ย ฝึกให้รู้จิตมันเป็นตัวรู้
ครับ
ต้องฝึก มันรู้ทุกอย่างนะจิต มันรู้ไปอนาคตยาวเลยถ้าฝึกมัน
อืม
รู้ตัวเองยังไม่พอรู้คนอื่นอีกนะ
ครับ
สารพัดรู้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายิ่งยึดอะไรมากเท่าไหร่ มันก็เท่ากับว่า
ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น
โอ้โห ชื่อก็บอกว่ามันยึดนะฮะนะ
ใช่
อืม แต่การจะปล่อยสิ่งที่ยึดนะ
มันก็ต้องฝึกอะต้องฝึกสละ
อืม ครับ อืม
เหมือนเราทำบุญนะสละ สละทรัพย์เพื่อประโยชน์ในอนาคต
ครับ โอ้
ท่านให้พิจารณาหลวงพ่อนะยังทำบุญทำอะไรยังต้องพิจารณา
ครับ
ยังต้องทำในสิ่งที่มันยาวไกล
มองเห็นแล้วเป็นประโยชน์ไกลๆ
ถูก
ครับ อืม
เวลาสร้างอะไรเวลาทำอะไรให้คิดไกลๆไม่ได้คิดชาติเดียว
ครับ
ถ้าคิดไกลๆแล้วมันได้บุญไกลไง
โอ้
ไม่ใช่บุญใกล้
ครับ เหมือน เหมือนถวายอาหารพระเงี้ยหลวงตา แล้วก็มานั่งดูว่า โอ้ ไม่ฉันของหนูเลย หนูไม่ได้บุญอย่างเงี้ย พระก็เก่งไงต้องกินให้หมดเนี่ย
มันไม่ โอ้โหทานลักษณะเนี่ย มันเป็นทานแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ครับ อืม
พอถ่ายออกก็หายแล้ว
ครับ
เขาก็อุดมสมบูรณ์ในการมีกินนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ทาน ทานที่สมบูรณ์นี่ต้องเป็นยังไงครับหลวงตา
วิหารทาน หรือธรรมทาน
ครับ
หรือให้ ให้ความรู้เป็นทานอะไรประมาณนี้
อืม
มันยาวไกล เนี่ยอย่างสวดมนต์เนี่ย สาขาทุกสาขาหลวงตาเนี่ยหลายสาขา คนเข้าๆออกๆมาสวดมนต์เนี่ยรู้เปล่าว่า สามารถจะ เข้าใจในในการเวียนว่ายตายเกิด พอมันโอ้คนเข้าเข้าออกออกนะบางคนก็อยู่เดือนหนึ่งมั่งห้าวันมั่งสิบวันมั่ง มันก็ต้องมีล่ะคนที่เข้าใจในพุทธศาสนาเข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรมเขาก็ปรารถนาเป็นปัจเจกมั่งเป็นพุทธเจ้ามั่งเป็นพระอรหันต์มั่ง ลองคิดดูดิมันยาวไหม
ครับ
เนี่ยลงทุนเนี่ย สร้างสถานธรรมทั่วไปเนี่ย ถ้าตู้มองแล้วโอ้ ถ้าคนเขารู้แล้วเนี่ยถ้าเป็นโพธิสัตว์ด้วยกันเนี่ยโอ้ย
<laughs>
หลวงตานี่มองการไกลไปอาจสงไขยโน่นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มองชาติเดียวเลย เพราะคนเข้าเข้าออกมันก็มีทั้งดีหรือไม่ดีรู้ทั้งรู้มั่งไม่รู้มั่ง เราสามารถจะทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้าในอดีตก็ได้ในอนาคตก็ได้
ครับ
ปัจเจกก็ได้ หรือไม่เกิดก็ได้อยู่ที่ตัวเขาเอง